สวัสดีค่ะ นานา สามร้อยหกสิบห้า เดย์ นะคะ พบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้สาระดีๆในการปลูกพริกค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพริกของเราเห็นไหมว่า เม็ดใหญ่มาก ดูเลยค่ะ ก็ใช่ค่ะว่าเขาเป็นพริกพันธุ์ใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ถ้าเราปลูกแล้วมันไม่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหม มันก็จะไม่ใหญ่แบบนี้ อันนี้ยังยังไม่เท่าไหร่นะคะ ยังใหญ่ได้อีก อ่า ดูนะคะ ระหว่างเม็ดพริกกับต้นไม่ balance กันเลยค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวเอง เราก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนะคะ กลัวว่าเขาจะโค่นลงไปนั่นเองค่ะ เคล็ดลับค่ะ มาถึงเคล็ดลับกันเลยสำหรับคนที่อยากจะปลูกพริกให้งามนะคะ เราส่องให้ดูรอบๆต้นก่อนนี่นะคะ ความสูงก็ประมาณหนึ่งศอกค่ะสำหรับต้นนี้ลงได้ไม่นานนะคะ ก็จะมี เม็ดมาให้เราได้ทานกันแบบเด็ดๆนั่นเองค่ะ ไปดูเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่โคนของเขาค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะว่าโคนของเขา ดินเป็นสีอะไรต่างกับ รอบๆรอบๆนะคะ อันนี้โดยเฉพาะสำหรับคนที่ มีดิน มีดินเป็นดินลูกรังนะคะ ดินที่แข็งเห็นไหมคะ ข้างๆเนี่ยค่ะ เป็นดินที่เอามาลงใหม่นะคะ เป็นลูกรังทั้งหมดเลย มันจะไม่ค่อยเหมาะกับการปลูกต้นอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าไม่มีสารอาหารแล้วก็จะแข็งด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะลงปลูกพริก ดูนะคะ เราต้องเตรียมดินให้มันเป็นหลุม ขนาดก็ประมาณสองคืบได้นะคะ หลุมนั้นหมายถึงว่าเตรียมดินเฉพาะที่จะมาลงปลูกพริกนั่นเอง ส่วนผสมนะคะก็ได้แก่ ดูนะคะ เศษขี้เถ้าถ่านยังอยู่ นี่ค่ะ ขี้เถ้าถ่าน เวลาผสมค่ะ ขี้วัวเนี่ยยังไม่ต้องผสมเยอะ ใส่ไปแค่นิดเดียว เหลือก็คือจะเป็นดินปกตินะคะ แล้วก็ใส่ขี้เถ้าถ่านลงไป เห็นไหมคะ สีของดินก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ซูมค่ะ ก็จะทำให้ต้นพริกของเราเนี่ยงอกแล้วก็งามขึ้นมา แบบนี้ค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนาะ ค่อยมาเพิ่มเติมใหม่ค่ะที่โคน นั่นก็คือค่อยใส่ปุ๋ยขี้วัวค่ะ โรยไปอีกครั้งหนึ่ง อ่า อันนี้จะเห็นได้ว่าจะมีโรยอยู่ด้านบนของหลุมพริกนั่นเอง แล้วก็ขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องแบบ เฮ้ย ฉันไม่มีเตาอ่ะ ฉันไม่ได้เผาขี้เถ้าอ่ะ แล้วจะเอาจากที่ไหนใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องแบบเอามาจากเตาอั้งโล่นะคะ ก็คือจากขุยผงขุยการเผาขยะ เผาเศษผงเศษใบไม้เนี่ยค่ะ พอเรากวาดกวาดผงออกไปหมดใช่ไหมคะ มันจะมีเศษที่มันโดนเผาอยู่ดำๆนั่นนะคะ เอามาใส่ได้เลยค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน มีประโยชน์มาก คือพวกนี้นะคะจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์โตไวใบสวย ดอกดกผลงามค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีอย่างอื่นเข้ามาช่วยเลยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆ จะปลูกลงดินลงกระถางได้หมดเลยค่ะ ไปดูต้นอื่นกันบ้าง อ่ะ เดี๋ยวจะวาดต้นเดียว อ่า นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่าดินของเราข้างๆจะเป็นดินลูกรังหมดเลย แล้วใบเป็นยังไง นี่ ใบสวยค่ะ ช่วงนี้มันจะเป็นประมาณช่วงประมาณห้าโมงนะคะ มันอาจจะดูไม่สดชื่นสดใสเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าต้นไม้นะ ตามลักษณะของเขาถ้าช่วงเย็นใบเขาจะหุบลงนิดนึง ถ้าช่วงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ ใบจะตั้งขึ้นสวย นี่นะคะ โคนเหมือนกันหมดเลย อ่า อีกต้นหนึ่งค่ะ ขี้เถ้านอกจากจะใช้โรยโคนต้นนะคะ มาโรยใบโรยตามต้นของเขาได้เลยนะคะ ให้มันเกาะอย่างนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้ำอ่ะมารดให้เขา ก็จะช่วยในเรื่องของแมลงค่ะ เพราะว่าตัวแมลงอ่ะมันไม่ชอบขี้เถ้านะคะ นี่ที่โคนของเขาค่ะ แล้วก็มาดูต้นนะ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ดูสิ ดูเม็ดสิ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครก็ตามที่กำลังจะมองหาวิธีการปลูกพริก ทดลองวิธีนี้ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ นานา สามร้อยหกสิบห้า เดย์ ค่ะ สวัสดีค่ะ